แม่จะให้เขาวันนี้ผมจะมารีวิวปืนอัดลมที่ทำที่ 20 บาทนะครับมาทดสอบยิงกันเลย
มันเป็นยังไงปืนนี้มันเป็นแบบไหนเป็นแบบง้างยิงหรือยังไงครับ
ง้างยิงครับ ดูกัน
เรามาทดสอบความแรงกันนะครับ ว่ามันจะแรงแค่ไหนครับ ทดสอบได้เลยครับอ้อเอื้อก็อย่าเอาไปยิงใส่กันนะครับ น้องๆทุกคน เพราะว่ามันก็แสบๆคันๆนิดเดียวนะครับ ดูความแรงของมันนะครับยี่สิบบาทนะครับ ดูสิครับ ดูเหมือนเหมือนยุงบินผ่านนะครับ จริงๆ อยากได้แรงๆอะครับ ให้ทุกคนก็ดูนะครับ ว่ามันแรงแค่ไหนครับไว้หมดนี่
บรรจุได้กี่ลูกครับ บรรจุ
สี่
บรรจุกระสุนนะครับ
สี่ห้าเลือกครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ลูกนะครับบรรจุกระสุนได้สี่ลูกครับอ่ะให้ยิงใหม่นะครับอ่ะทุกคนดูนะครับ ดูความแรงของมันนะครับ แต่ห้ามห้ามเรียนแบบนะครับ เพราะว่าก็สำหรับเด็ก อ้าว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 อย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่าทำตามเด็ดขาดนะครับ ให้ยิงที่ท้องครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ไม่รู้สึกอะไรครับ ที่ท้องนะครับ ที่ท้องนะครับ
หมอไหม
อ้ายอ้ายอ้าย
อุ้ยทุกคนมันออกทีสองนัด พร้อมกันสองนัดเลย
รู้สึกไม่ไม่มีความเจ็บอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นของยี่สิบทุกอย่างนะครับร้านยี่สิบทุกอย่าง อ่ะ จบรีวิวได้เลยครับ
สวัสดีคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนี้
ฝากช่องนะครับ
แม่จัดให้แค่